วินาทีเบิร์ดอุ้มน้องแมวแตงโมมาลาข้างโลงส่งกลับสวรรค์ครั้งสุดท้าย ครบรอบสามเดือนเต็มสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาทางด้านแม่พนิดาได้เดินทางมารับร่างลูกสาวแตงโมนิดาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อนำร่างไปยังคริสตจักรเมโทดิสต์พร้อมทั้งหีบศพของแตงโมและทำพิธีฌาปนกิจของชำร่วยในงานนักแสดงดังอย่างแตงโมนิดาในวันฌาปนกิจโดยของชำร่วยนี้ก็คือต้นกระบองเพชรและต้องบอกว่าเป็นวินาทีบีบหัวใจเมื่อเบิร์ดอุ้มน้องแมวของแตงโมมาลาข้างโลงส่งกลับสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายโดยมีเอสุภชัยก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอและระบุข้อความเป็นอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วย ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ